จากความเดิมในตอนที่แล้ว ในตอนนี้เนี่ยเอเลนากับเคลก็ได้แจ้งข่าวกับทุกคน ว่าพวกเขาเนี่ยได้เจอคาร์ลมาลสเตนอยู่กับแซคคารีเคนและก็โทมัสที่เป็นฆาตกรโรคจิตครับทำให้พวกเขาเนี่ยเดินทางไปยังสถานที่อยู่ของโทมัสอีกครั้ง เพื่อจับกลุ่มแล้วก็ทำลายหลักฐานทิ้งทั้งหมด แต่พวกเขาเนี่ยกลับเจอแค่นิ้วมือของพีทที่ถูกตัดใส่ไว้ในแก้วพร้อมกับข้อความท้าทายบนผนังห้อง และเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป
Fan out.
ก็สวัสดีคุณผู้ชม ทุกท่านกันด้วยนะครับ
We're gonna march in a grid formation.
ก็ยินดีต้อนรับ กลับเข้าสู่ช่อง
Keep the person on either side of you with
ไอวอน นาเท ล และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยดู EP ก่อนหน้า ผมเนี่ยก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านบนและก็ใต้ description ให้นะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Bitten ใน EP ที่ 5 และ 6 ได้เลยครับ ต่อจากความเดิมเมื่อตอนที่แล้ว ในตอนนี้นะครับเมื่อครอบครัวแดนเวอร์เนี่ยได้กลับมาถึงบ้าน พวกเขาเนี่ยก็เคืองที่คาวกับเคนรวบรวมฆาตกรโรคจิต แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นมนุษย์หมาป่าเพื่อเล่นงานพวกเขา ซึ่งเอเลนาเนี่ยก็เสนอตัวเป็นคนล่อให้พวกมันออกมาจากที่ซ่อนด้วยตัวเอง แต่เจเรมี่เนี่ยก็ไม่เห็นด้วย เพราะเขาเนี่ยไม่อยากสูญเสียใครไปอีกแล้ว ไม่ว่าจะทางไหนก็ตาม เขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจจะรอฟังคำพูดของซานโทสก่อน ก่อนที่ภาพนะครับจะย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีก่อน
Oh, if you were looking, I could
ในตอนนี้เนี่ยเอเลนาได้เจอกับเคลเป็นครั้งแรกที่มหาวิทยาลัย เพราะเธอเนี่ยจะสมัครงานพิมพ์เอกสารที่เคลเนี่ยซึ่งเป็นอาจารย์รับสมัครงานนี้อยู่ ซึ่งทำให้ทั้งสองคนนะครับตกหลุมรักกันทันทีที่ได้พบหน้า และเคลเนี่ยก็รับเธอเข้าทำงานพิมพ์เอกสารทันที และภาพนะครับก็จะตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ในตอนนี้เนี่ยนายอำเภอกับตำรวจก็ได้มาหาเจเรมี่กับเคลเพื่อสอบถามเรื่องของแบล็กสตันครับ โดยเธอเนี่ยเล่าให้พวกเขาฟังว่า มีคนไม่ประสงค์ออกนามโทรมาแจ้งว่าเจอรถกระบะของแบล็กสตันอยู่นอกเขตของพื้นที่พอดี แต่เคลเนี่ยก็ได้บอกกับนายอำเภอ ถึงเรื่องที่เขาเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และก็ไม่เคยเจอกับแบล็กสตันและหมาของเขาเลย หลังจากที่เจอศพเด็กครั้งนั้น แล้วพอเป็นแบบนั้นฝ่ายเจเรมี่เนี่ยก็ยินยอมให้ตำรวจกับชาวเมือง เข้าตรวจสอบพื้นที่บริเวณรอบบ้าน โดยที่สมาชิกในครอบครัวของเขาเนี่ยก็จะเข้าสำรวจพื้นที่ด้วยเช่นกัน เพื่อลดการเพ่งเล็งของชาวเมือง แล้วก็ยังลดความเสี่ยงที่จะเข้าตรวจค้นภายในบ้านอีกด้วย และไม่นานนักชาวเมืองเนี่ยก็
We have a lot of ground to cover today, people.
ทยอยกันมารวมตัวที่หน้าบ้าน
If you see anything, and I mean anything, give a holler.
ของเจเรมี่เพื่อเตรียมออกสำรวจบริเวณโดยรอบ แต่เพื่อนของแบล็กสตันเนี่ยก็โวยวายขึ้นมาเมื่อได้เห็นหน้าของเคลทำให้เจเรมี่นะครับเรียกให้เคลเนี่ยเข้าบ้านไปกับเขา ส่วนเอเลนากับนิกเนี่ยก็ไปสำรวจพื้นที่พร้อมกับพวกชาวเมือง แล้วก็ตำรวจครับ และในระหว่างที่เอเลนาเนี่ยกำลังสำรวจพื้นที่อยู่นั่นเอง จู่ๆน้องสาวของฟิลิปเนี่ยก็โทรเข้ามาเพื่อขอให้เธอเนี่ยเป็นเพื่อนเจ้าสาวของเบกกี้ให้ ซึ่งเบกกี้นะครับก็คือน้องสาวของฟิลิปอีกคนนึง และเอเลนาเนี่ยก็เลยตอบตกลงกลับไปในทันที ก่อนที่ฟิลิปนะครับจะบอกรักเธอผ่านทางโทรศัพท์แล้วก็วางสายกันไปทำให้นิกที่อยู่ไม่ไกลจากเอเลนาก็ได้รู้ความลับเรื่องที่เธอเนี่ยคบกับฟิลิปเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่ภาพนะครับจะย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่เอเลนาเนี่ยได้เจอกับเคลอีกที เธอนะครับทำงานให้กับเคลมาโดยตลอดจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายที่เคลเนี่ยจะย้ายไปอยู่มหาวิทยาลัยอื่น แต่เขาเนี่ยกลับคิดถึงแล้วก็ทนความรู้สึกที่มีให้เอเลนาไม่ไหว จนบอกรักเธอออกมา ซึ่งเอเลนาเองก็รักเคลไม่ต่างกัน ทั้งคู่นะครับก็เลยจูบแล้วก็มีอะไรกันเป็นครั้งแรก ก่อนที่ภาพนะครับจะตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ในตอนนี้เนี่ยเอเลนาก็ได้กลิ่นของแบล็กสตันที่กลายเป็นศพไปแล้วที่อยู่ไม่ไกลจากที่ที่เธอยืนอยู่ทำให้เธอนะครับคิดที่จะขัดขวางไม่ให้ทีมสำรวจเนี่ยเดินไปพบศพด้วยการแกล้งสะดุดล้มลง แล้วก็กระซิบบอกให้นิกเนี่ยหาเรื่องชกต่อยกับเพื่อนของแบล็กสตันซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ทำสำเร็จ และเอเลนาเนี่ยก็เลยแกล้งเดินกระเพกย้อนกลับไปทางเดิม แล้วนิกเนี่ยก็หาเรื่องชกต่อยกับเพื่อนของแบล็กสตันด้วยการพูดจายั่วยุใส่ และในขณะที่นิกนะครับกำลังชกต่อยอยู่นั่นเอง เอเลนาเนี่ยก็ใช้จังหวะชุลมุนรีบวิ่งไปที่ศพของแบล็กสตันก่อนที่เธอเนี่ยจะแปลงร่างเป็นหมาป่า แล้วก็ลากศพไปทิ้งไว้ให้ห่างไกลจากบริเวณของบ้าน ส่วนทางด้านของนิกนายอำเภอเนี่ยก็ได้เข้ามาห้ามการชกต่อยเอาไว้ แล้วก็สั่งให้ทุกคนเนี่ยแยกย้ายกลับบ้านไปในทันที ก่อนที่ภาพนะครับจะย้อนกลับไปในอดีตของเอเลนาอีกครั้ง เคลนะครับได้ตัดสินใจพาเอเลนาเนี่ยไปที่บ้านของเขาเพื่อแนะนำตัวให้เจเรมี่เนี่ยได้รู้จัก แต่เมื่อเจเรมี่นะครับได้เจอเธอ เขาเนี่ยก็โกรธเคืองที่เคลเนี่ยไม่บอกเรื่องเอเลนาให้เขารู้ก่อนทำให้เขานะครับเรียกเคลไปคุยกัน2คนเพียงลำพัง เพื่อเตือนให้เคลเนี่ยพาเอเลนาออกไปห่างๆจากบ้านนี้เพราะกลัวเธอเนี่ยจะรู้ความลับเข้า และไม่นานนักเจเรมี่เนี่ยก็ได้เดินเข้ามาหาเอเลนาเพียงลำพัง โดยที่อ้างว่าเคลเนี่ยไปจัดการเรื่องเพื่อนบ้านอยู่ แต่แล้วจู่ๆเนี่ยก็ได้มีหมาป่าเดินตรงเข้ามาหาเอเลนาแต่เธอเนี่ยก็คิดว่าเป็นหมาธรรมดา ก็เลยยื่นมือให้มันดมครับ ก่อนที่เจเรมี่เนี่ยจะส่งเสียงเรียกชื่อเคลออกมา พร้อมกับพยายามหิ้วคอเคลที่อยู่ในร่างของหมาป่าออกไป แต่เขาเนี่ยก็ไม่ทันที่เคลเนี่ยจะกัดมือของเอเลนาทำให้เธอเนี่ยครับทนพิษบาดแผลไม่ไหวก่อนจะสลบลงไปในทันที
Members found it on the internet.
และภาพนะครับก็จะตัด กลับมาที่ปัจจุบัน
Made us all watch it.
ทางฝั่งของฟิลิป
I know it's a stretch, but if we could work this into the campaign somehow, this would buy a lot of goodwill with the
ในตอนนี้เนี่ย เขาก็ได้รับคลิปหมาป่าที่ กำลังต่อสู้ กันดุเดือดอยู่ จากวิลเลียม นักธุรกิจที่จ้างเขาทำงานนำเข้าวอดก้าก่อนหน้านี้ ซึ่งวิลเลียมนะครับต้องการเอาคลิปหมาป่าเนี่ยลงในแคมเปญวอดก้าด้วยทำให้ฟิลิปเนี่ยบอกกับวิลเลียมว่า ผมเนี่ยจะทำให้สำเร็จครับ จะจัดการโลโก้กับหาตัวคนปล่อยคลิปเพื่อซื้อลิขสิทธิ์โดยเร็วที่สุด โดยที่ฟิลิปเนี่ยไม่รู้เลยว่าหนึ่งในหมาป่าในคลิปนั้นเนี่ยก็คือเอเลนาแฟนของเขาเองครับ ส่วนทางด้านของเจเรมี่เขานะครับได้พานิกเข้าบ้าน แล้วก็ทำทีเป็นขอโทษนายอำเภอที่ต้องยุติการค้นหากลางคันพร้อมกับยืนส่งนายอำเภอให้ออกจากบ้านไป และไม่นานนักซานโทสเนี่ยก็ได้มาถึงบ้านของเขาพอดี แล้วก็บอกเจเรมี่ขึ้นมาว่า ผมเนี่ยไม่ติดใจเรื่องของน้องชายแล้วนะครับเขาเนี่ยสมควรโดนมันเนี่ยเป็นจุดจบของคนที่คิดท้าทายจ่าฝูง และพอสิ้นเสียงเจเรมี่เนี่ยก็ได้พาซานโทสไปที่ห้องนั่งเล่น โดยที่มีเคลกับนิกเนี่ยนั่งรอฟังซานโทสพูดอยู่ก่อนแล้ว
The hat, Estonian.
และในขณะเดียวกันทาง ด้านของฟิลิปเขาเนี่ยก็ได้ทำโลโก้หมาป่าที่เขียนคำว่า
I looked up the Estonian word wolf and
hunt หรือการล่าเอาไว้
Vodka.
และมันเนี่ยก็สื่อถึงความตื่นเต้นของการไล่ล่าวอดก้ารสเลิศนั่นเอง และแน่นอนว่าวิลเลียมเนี่ยก็ถูกใจโลโก้นี้มาก เขาเนี่ยก็เลยสั่งให้ฟิลิปซื้อลิขสิทธิ์คลิปวิดีโอนี้โดยเร็วที่สุด กลับมาที่ทางด้านของซานโทสครับเขาเนี่ยได้บอกกับเจเรมี่นิกและเคลถึงเรื่องที่เขาเนี่ยอยากเข้าร่วมกลุ่มด้วยเป็นเพราะเขารู้แล้วว่าเจเรมี่เนี่ยควรเป็นจ่าฝูงโดยที่แลกกับการขายข้อมูลของเขาแต่เขาเนี่ยจะไม่เล่าอะไรทั้งนั้นจนกว่าเอเลนาเนี่ยจะมาฟังด้วย และภาพนะครับก็จะได้ย้อนกลับไปในอดีตของเอเลนาในตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้ตื่นขึ้นมาในห้องขังชั้นใต้ดินแล้วก็ได้พบกับเจเรมี่ที่ยื่นน้ำผ่านซี่กรงมาให้กับเธอแต่เธอเนี่ยก็ปัดมันทิ้งเพราะเธอเนี่ยคิดว่าเจเรมี่กับเคลตั้งใจวางยาให้เธอเนี่ยต้องเจ็บปวดผิดปกติอยู่แบบนี้ทำให้เจเรมี่เนี่ยครับได้เล่าความจริงให้เธอฟังถึงเรื่องที่เคลเนี่ยเป็นมนุษย์หมาป่าแล้วก็กัดเธอจนเธอเนี่ยเข้าสู่สภาวะการกลายร่างครั้งแรกอยู่ และไม่นานนักเอเลนาเนี่ยก็เริ่มเจ็บปวดทรมานมากขึ้นกว่าเดิมเจเรมี่เนี่ยก็เลยบอกเธอว่า อย่าขัดขืนความเจ็บปวดเธอเนี่ยจะยิ่งทรมานปล่อยให้ความเจ็บปวดเนี่ยพาเธอไปในที่ที่จำเป็น และพอสิ้นเสียงเอเลนาเนี่ยก็ได้ทำตามที่เจเรมี่บอกแล้วก็กลายร่างเป็นหมาป่าได้สำเร็จครับ และหลังจากที่เอเลนานะครับได้กลับคืนร่างมนุษย์เหมือนเดิมเคลเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาหาและเธอเนี่ยก็ถามเคลขึ้นมาว่า คุณกัดฉันทำไม เคลเนี่ยก็เลยตอบเธอกลับไปว่าเพราะผมเนี่ยรักคุณ นั่นนะครับทำให้เอเลนาเนี่ยออดอ้อนขอร้องให้เคลเนี่ยเปิดประตูกรงให้จนกระทั่งเขานะครับยอมเปิดแล้วก็กอดเธอเอาไว้ด้วยความห่วงใยแต่แล้วเนี่ยเอเลนาก็ผลักเคลจนหัวเขาเนี่ยกระแทกกับซี่กรงอย่างแรงแล้วก็สลบไปก่อนที่เธอเนี่ยครับจะรีบวิ่งหนีออกจากบ้านไปทันที และไม่นานนักเธอเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นโดยที่ข้างๆเนี่ยมีซากของกระต่ายที่ถูกกัดกินอยู่แล้วเคลเนี่ยก็มาอุ้มเธอกลับบ้านไป ก่อนที่ภาพนะครับจะตัดกลับมาที่ปัจจุบันในตอนนี้เนี่ยเอเลนาก็ได้กลับมาถึงที่บ้านแล้วและซานโทสเนี่ยก็เข้าประเด็นทันทีเขานะครับเล่าให้ทุกคนฟังว่า เขาเนี่ยรวบรวมฆาตกรโรคจิตเอาไว้เพื่อต่อกรกับเคลเพราะเคลเนี่ยฆ่ามัดไปอย่างโหดเหี้ยมส่วนที่เขาเนี่ยฆ่าพีทเป็นเพราะต้องการให้พวกคุณเนี่ยสั่นคลอนให้เคลเนี่ยโกรธแค้น และพอสิ้นเสียงเจเรมี่เนี่ยก็คิดที่จะเก็บเรื่องนี้มาตัดสินใจก่อนแล้วก็เดินไปส่งซานโทสออกจากบ้านไป และในขณะเดียวกันนั้นเองทางด้านของเคนเขาเนี่ยก็ได้ชักชวนให้วิกเตอร์ฆาตกรโรคจิตที่ฆ่าเด็กผู้หญิงไม่เลือกหน้าแต่กลับตัวกลับใจแล้วมาเข้าแก๊งเพื่อเอาคืนเอเลนาด้วยกันซึ่งวิกเตอร์เองก็ดูสนใจไม่น้อยเพราะถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะอยากกลับตัวกลับใจแต่เขาเนี่ยก็ชอบถูกผู้หญิงทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยหลอกให้รักอยู่ดี ส่วนทางด้านของเอเลนาเธอนะครับก็ได้บอกกับเจเรมี่ขึ้นมาว่า ฉันเนี่ยลากศพแบร็กสตันเอาไปไว้ในป่าละเมาะอีก 2-3 วันพวกเขาคงจะหาเจอฉันเนี่ยจะกลับบ้านไปงานแต่งงานแล้วก็ขอร้องล่ะอย่าเรียกฉันกลับมาที่นี่เลยนะแกติดต่อหาฉันอีก และพอพูดจบเธอเนี่ยก็ได้เดินออกจากบ้านไปทันทีก่อนที่ EP ที่ 5 จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็มาต่อกันใน EP ที่ 6 กันเลยนะครับและในตอนรุ่งเช้าวันต่อมาเจเรมี่กับเคลเนี่ยก็ได้รับการติดต่อจากแอนโทนิโอที่ไปหาครอบครัวอื่นมาแล้วก็ได้พบว่าครอบครัวแดนเวอร์เนี่ยเป็นกลุ่มเดียวที่ถูกพวกมัดเนี่ยพุ่งเป้าเล่นงานแต่ฝ่ายเคลเนี่ยครับก็ไม่ได้กังวลเรื่องนั้นเลยเขาเนี่ยกังวลเรื่องที่เอเลน่าเนี่ยจะไม่กลับเข้ากลุ่มอีกแล้วพอถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเธอเนี่ยจะกลายเป็นมัดโดดเดี่ยวแล้วเคลเนี่ยก็ต้องทำตามกฎด้วยการขับไล่แล้วก็ทำลายชีวิตของเธอด้วยตัวเองซึ่งเขาเนี่ยไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลย แต่แล้วจู่ๆในตอนนั้นนะครับแซมมวลบ็อกเนี่ยก็ได้มาหาเจเรมี่ที่บ้านเพื่อท้าสู้ขึ้นเป็นจ่าฝูงเองทำให้เคลเนี่ยหงุดหงิดแล้วก็ต่อยหน้าแซมมวลจนดั้งหักเป็นการสั่งสอนไปแต่นั่นเนี่ยก็ทำให้เขาทั้งคู่รู้ว่ามีข่าวลือแพร่ออกไปในทางลบอย่างเรื่องที่ครอบครัวแดนเวอร์เนี่ยอ่อนแอลงแล้ว ส่วนทางด้านของเอเลนาในตอนนี้นะครับเธอเนี่ยก็ได้ไปเดินเลือกซื้อของขวัญงานแต่งกับฟิลิปและเธอเนี่ยก็เห็นภาพหลอนของซานโทสเข้าทำให้เธอเนี่ยจิตตกจนฟิลิปเนี่ยสังเกตเห็นและเธอเนี่ยก็ตัดสินใจเล่าเรื่องของวิกเตอร์โอสันให้ฟิลิปฟังว่า ฉันเนี่ยเคยทำให้วิกเตอร์โอสันเนี่ยเข้าคุกเขาเนี่ยมีเล้ากระต่ายเป็นของตัวเองแต่เขาเนี่ยก็ใช้มันทำอย่างอื่นจนฉันที่แอบเข้าไปในนั้นโดยบังเอิญรู้เข้าแล้วก็ได้ส่งเขาเข้าคุก ฝ่ายฟิลิปเนี่ยครับก็เลยตอบเธอกลับว่า อย่ากังวลไปเลยคุณเนี่ยไม่มีอะไรต้องกังวลนะผมเนี่ยอยากให้คุณย้ายมาอยู่กับผม และหลังจากนั้นเอเลนาเนี่ยก็ได้เดินทางไปหาโลแกนเพื่อเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เขาฟังซึ่งโลแกนเนี่ยก็แนะนำให้เอเลนาเนี่ยบอกเรื่องนี้กับเจเรมี่ด้วยแต่เธอเนี่ยก็ไม่อยากทำเพราะเธอเนี่ยพูดกับเจเรมี่เอาไว้แล้วว่าอย่าติดต่อมาและเธอเนี่ยก็ตั้งใจจะทำแบบนั้นด้วยเช่นกัน และไม่นานนักเอเลนาเนี่ยก็ได้ถามโลแกนถึงเรื่องที่เขาเนี่ยอยู่กับแฟน24ชั่วโมงในทุกๆวันได้ยังไงและโลแกนเนี่ยก็เลยบอกกับเธอขึ้นมาว่า แฟนฉันเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาแต่เธอเนี่ยรู้ชื่อของทุกคนคุณเองเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลอะไรแค่บอกฟิลิปในเรื่องที่บอกได้ก็พอ และพอได้ยินแบบนั้นนั่นเนี่ยก็ทำให้เอเลนาลังเลใจในเรื่องของเคลขึ้นมาครับเพราะเธอเนี่ยไม่กล้าบอกฟิลิปเรื่องนี้อยู่ดีก่อนที่เอเลนาเนี่ยจะกลับไปหาฟิลิปอีกครั้งแล้วก็ตอบตกลงเรื่องที่ฟิลิปเนี่ยชวนเธออยู่ด้วยกันนั่นนะครับทำให้ฟิลิปเนี่ยดีใจเป็นอย่างมาก ส่วนทางด้านของเจเรมี่เขานี่ครับก็ได้รับการติดต่อจากนิกที่เดินทางไปหาครอบครัวพันธมิตรอีกที่ว่า เดนนิสสติลเวลตายไป2วันแล้วแต่ไม่เห็นศพของโจอี้พวกมันเนี่ยควักลูกตาของเขาไปด้วยและจักกินคิดว่าเป็นเคนกับโทมัสแต่ก็ไม่มีวี่แววของเขาเลย และฝ่ายเจเรมี่นะครับก็เลยตอบนิกกลับไปว่า นายเนี่ยต้องทำความสะอาดที่นั่นลบร่องรอยให้หมด และภาพนะครับก็จะตัดกลับมาที่ทางด้านของเอเลนาในตอนนี้เนี่ยครอบครัวของฟิลิปทุกคนมาแต่งตัวกันอยู่ในบ้านของเขาซึ่งแม่กับน้องสาวของฟิลิปเนี่ยก็ทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องจนน้องสาวเนี่ยเข้าไปเก็บตัวอยู่ในห้องเพียงลำพังแล้วก็ไม่ยอมพูดจากับใครทำให้เอเลนานะครับเป็นฝ่ายพยายามเข้าไปคุยกับน้องสาวจนเธอเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วก็ยอมออกมาพบหน้าทุกคนตามปกติ และในขณะเดียวกันทางด้านของเจเรมี่เขาเนี่ยก็ได้บอกกับแอนโทนิโอและเคลว่า พวกมันเนี่ยพยายามตัดเครือข่ายเราพันธมิตรของเราเนี่ยจะกลัวกันจนไม่กล้ามาช่วยเราเนี่ยจะทำสัญญาสงบศึก แต่เคลนะครับก็ไม่ได้คิดแบบนั้นเขาเนี่ยบอกกับเจเรมี่ไปว่า เราเนี่ยต้องตอบโต้ทำให้พวกมันเนี่ยอยู่ในกฎของเราให้พวกมันได้รู้ว่าไม่ควรมารังแกเจเรมี่ และพอสิ้นเสียงเจเรมี่เนี่ยก็ฉุนขึ้นมาทันที และจู่ๆนะครับแซมมวนเนี่ยก็มาท้าสู้กับเจเรมี่อีกครั้งทำให้เจเรมี่เนี่ยสู้กับแซมมวนกันตัวต่อตัวแล้วก็ชนะไปแบบขาดลอยก่อนที่เจเรมี่นะครับจะสั่งให้เคลเนี่ยพาตัวแซมมวนไปชั้นใต้ดินแล้วก็เค้นถามมันว่าใครเนี่ยส่งมันมา และหลังจากนั้นเคลเนี่ยก็เลยพาแซมมวนไปทรมานจนเขาเนี่ยแทบขาดอากาศหายใจแล้วก็ยอมพูดออกมาในที่สุด ส่วนทางด้านของโลแกนในตอนนี้เนี่ยแฟนของเขาก็รู้สึกคลื่นไส้ตลอดเวลาเลยซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจแล้วก็ได้พบว่าตัวเองเนี่ยตั้งท้องครับทำให้โลแกนเนี่ยตกใจมากแล้วก็พยายามถามเธอถึงเรื่องความพร้อมในการมีลูกแต่เธอเนี่ยก็รู้สึกไม่ดีที่โลแกนเนี่ยทำกับเธอเหมือนเป็นแค่คนไข้กับหมอเธอเนี่ยก็เลยเดินหัวฟัดหัวเหวี่ยงหนีเขาไปทันที ส่วนทางด้านของเอเลนาในตอนนี้นะครับเธอเนี่ยก็อยู่ในงานแต่งงานของน้องสาวฟิลิปและแม่ของฟิลิปเนี่ยก็ได้ขอบคุณที่เธอเนี่ยช่วยเหลือก่อนหน้านี้จนทำให้เธอกับแม่ของฟิลิปเนี่ยเริ่มรู้สึกดีต่อกันมากขึ้น แต่แล้วนะครับเอเลนาเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นซานโทสเข้าพอดีเธอเนี่ยก็เลยเดินไปหาซานโทสแล้วก็ถามเขาว่า มาทำอะไรที่นี่ ซานโทสนะครับก็ได้ตอบเธอกลับไปว่า ผมเนี่ยพยายามเตือนคุณผมเนี่ยเป็นห่วงคุณพวกเขาเนี่ยไม่ได้บอกคุณทั้งหมดเคลเนี่ยอันตรายกว่าที่คุณคิดและตอนนี้เนี่ยเขากำลังทรมานแซมมวนอยู่ถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็โทรไปถามพวกเขาดูสิตอนนี้เนี่ยข่าวคิดว่าคุณเป็นศัตรูแต่ผมเนี่ยปกป้องคุณได้นะ และนั่นนะครับก็ทำให้เอเลนาเนี่ยสั่งสอนซานโทสให้รู้สึกถึงความแข็งแกร่งจนเขาเนี่ยต้องรีบหนีจากเธอไปทันที กลับมาที่ทางด้านของเคลครับเขานะครับก็ได้บอกกับเจเรมี่และแอนโทนิโอว่า เขาเนี่ยส่งเขามาแล้วก็ขายฝันให้เขาว่าจะเป็นใหญ่ผมเนี่ยจะทำแผลให้เขาแล้วก็ส่งกลับไป แต่เจเรมี่เนี่ยครับก็หยิบคีย์มาให้กับเคลแล้วก็บอกเขาว่า เราเนี่ยจะไม่ทำอะไรครึ่งๆกลางๆอีกฉันเนี่ยจะทำให้เป็นเยี่ยงอย่างว่าใครเนี่ยกล้าเข้ามาใกล้อีกจะมีผลร้ายแรงตามมาแค่ไหน และนั่นก็ทำให้เคลเนี่ยไม่มีทางเลือกและก็ต้องทำตามที่เจเรมี่เนี่ยสั่งในทันที และไม่นานนักเจเรมี่เนี่ยก็ได้โทรหาเอเลนาเพื่อเล่าเรื่องที่เดนนิสเนี่ยถูกฆ่าและโจอี้เนี่ยก็หายตัวไปให้เธอได้ฟังซึ่งเอเลนาเนี่ยครับก็เป็นห่วงครอบครัวของเธอแต่เธอเนี่ยก็ยังเลือกที่จะอยู่กับฟิลิปอยู่ดี และหลังจากที่เอเลนาเนี่ยครับได้วางสายจากเจเรมี่ไปเธอเนี่ยก็ได้เดินไปหาฟิลิปเพื่อเตรียมกลับบ้านด้วยกันแต่ระหว่างที่เธอเนี่ยไปเอาเสื้อโค้ทมาฝากไว้หน้างานเคลเนี่ยก็ได้โทรมาหาแล้วก็ขอร้องให้เธอเนี่ยกลับมาหาเขาเพราะเขาเนี่ยรู้สึกไม่ดีที่ทำตามคำสั่งของเจเรมี่ในครั้งนี้ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะอยากเป็นคนที่ดีกว่านี้แต่เขาเนี่ยก็ทำไม่ได้เขาเนี่ยก็เลยต้องการให้เอเลนาเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆเพื่อเยียวยาจิตใจ ซึ่งฝ่ายเอเลนาเองนะครับก็ตกใจมากที่เห็นเคลเนี่ยอ่อนแอลงมากขนาดนี้อย่างที่เธอเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนและเมื่อวางสายจากเคลไปเอเลนาเนี่ยก็รับเสื้อโค้ทมาจากพนักงานแล้วก็ได้พบว่ามีกล่องของขวัญจ่าหน้าถึงเจเรมี่อยู่ในเสื้อโค้ทของเธอครับ และในขณะเดียวกันทางฝั่งของเคลเขาเนี่ยก็ได้เอาเล็บที่ถอดมาจากแซมมวนมาให้กับเจเรมี่เพื่อเป็นการยืนยันถึงสิ่งที่เขาเนี่ยลงมือทำไป แต่แล้วเจเรมี่เนี่ยครับก็ได้สั่งเคลขึ้นมาว่า เมื่อเขาฟื้นเนี่ยก็ให้ส่งเขากลับบ้านไปและข่าวเนี่ยมันจะแพร่สะพัดไปถึงหูของเขา และทางด้านของฟิลิปในตอนนี้นะครับเขาเนี่ยก็เห็นเอเลนาไปเอาเสื้อโค้ทนานแล้วเขาเนี่ยก็เลยเดินตามไปแต่ก็ไม่เจอตัวเธอเลยจนพนักงานเนี่ยบอกกับเขาว่าเอเลนาเนี่ยเดินออกไปจากงานสักพักหนึ่งแล้วทำให้เขานะครับต้องกลับไปนั่งกินไวน์ที่บ้านกับน้องสาวเพราะเขาเนี่ยรู้สึกน้อยใจที่เอเลนาเนี่ยสร้างกำแพงกับเขาขึ้นอีกครั้งเสมือนว่าเขาเนี่ยไม่เคยพังทลายกำแพงนั้นลงได้เลยแต่น้องสาวนะครับก็ให้กำลังใจกับฟิลิปจนเขาเนี่ยรู้สึกดีขึ้น ส่วนทางด้านของโลแกน ในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ง้อแฟนของเขาถึงเรื่องที่เขาเนี่ยทำตัวไม่ดีก่อนหน้านี้ จนเธอนะครับคิดที่จะทบทวนเรื่องการมีลูกอีกครั้ง ซึ่งโลแกนเนี่ยก็ตัดสินใจจะรับผิดชอบเรื่องลูก ไม่ว่าผลเนี่ยจะออกมาแบบไหนไปพร้อมกันกับแฟนของเขา กลับมาที่ทางด้านของแอนโทนิโอครับ ในตอนนี้เนี่ยเขาก็นั่งรอนิกลูกชายของตัวเองให้กลับมาจากการเก็บกวาด แล้วก็พยายามชื่นชม ถึงสิ่งที่นิกเนี่ยทำเพื่อครอบครัวแบบนี้ จนกระทั่งในเช้าวันรุ่งขึ้น เอเลน่านะครับก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้าน แล้วก็ยื่นกล่องของขวัญให้กับเจเรมี่ พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ซานโทสเนี่ยไปเจอฉันที่งานแต่งงาน และเขาเนี่ยก็พูดเรื่องมากมาย แล้วก็ทิ้งสิ่งนี้ไว้ให้คุณ คุณเนี่ยจะไม่ชอบสิ่งที่อยู่ข้างในเลย และพอสิ้นเสียง เจเรมี่เนี่ยก็ได้เปิดกล่องของขวัญออก ก่อนจะพบว่ามีลูกตาของเดนนิสเนี่ยอยู่ข้างในครับ ก่อนที่ EP 6 จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Bitten ใน EP ที่ 5 และก็ 6 ครับ และเรื่องราวเนี่ยเริ่มค่อยๆเข้มข้นขึ้นทีละนิดทีละนิด แล้ววิกเตอร์ที่เอเลนาพูดถึงเนี่ยคือเล้ากระต่ายที่เมื่อก่อนเธอเคยไปนอนสลบอยู่หรือเปล่าและท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวในครั้งนี้เนี่ยจะจบลงยังไง เจเรมี่กับครอบครัวเนี่ยจะโต้ตอบการท้าทายที่หนักหนานี้ได้ไหม ก็สามารถติดตามเรื่องราวกันต่อได้ใน EP ถัดไปได้เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกัน หรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือซีรีส์เรื่องไหนมาให้ผมสปอยเนี่ยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มแล้วก็ลิงก์ IG ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ